แบตหมด
แม่นหมดบ่ หันมาทางนี้นะคะ หันมาทางนี้ก็ปู่พองนะคะ แล้วก็บ่าวนุนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านนะคะ นี่แหละค่ะลุงป้ามาก็คึกคักอบอุ่นนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ตอนที่ลุงป้าอยู่ที่โน่นนะคะ เราอยู่ที่โน่นนะคะ ก็เงียบเหมือนเหมือนอะไรนะ เหมือนคุณนาทีว่านั่นแหละค่ะนะคะ ก็เงียบจริง ๆนะคะ แต่พอลุงป้ามาเห็นไหมล่ะคะคึกคักนะคะ เต็มไปด้วยเหล่าผู้คนนะคะ รวมทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ ทางนู้นก็ยาชีก็รำชุดเขียวนะคะ รำชุดเขียวจบไปแล้วนะคะเนอะรำชุดเขียวจบไปแล้ว แต่ย่าชียังรำอยู่กับน้องพลอยนะคะ ย่าชีรำอยู่กับน้องพลอยนะคะ
มาคุณฟื้นนะครับมาแล้วบ้านลุงครับลุงกลับมาก็จะเป็นห้า
นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะ เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ เอฟ ซี เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ เบิกบานนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ดีใจนะคะ
โอ้ยเจ้าไปเบิ้งเจ้าไปเบิ้งลุงเจ้าแน่ตอนนี้นะ
คือเอฟซีหลายๆท่านนะคะ มาไกลมาไกลนะคะแต่ว่า
กำเขากำเขาคือกันแล้วก็ไปน่ะ
ตั้งใจมาหาลุงป้าแต่ก็ไม่เจอนะคะก็ผิดหวังกลับไปนะคะ
ขาวจะเล่าแบบแดด มันแดดคักเนาะ
แต่ เอฟซี
เริ่มกำเขาแล้วมันบ่แดดไปเบิ้งแน่
ทั้งหมดนี้นะคะ ดีใจเพราะว่ามาแล้วได้เจอลุงป้าพอดีนะคะ
บ่ได้คือเก่าเลย เจ้าก็ไปอยู่บนแน่น่ะ
คุณสมศรีนะคะหัวใจพลังบวกมานะคะคุณ
ปลูกเขาไปรถไปอย่างมันสิโตนนะมันบ่ได้ขาว
คุณภาษาอังกฤษนะคะ สถิต
เป็นยังไงไปสัมพันธ์เป็นยังไงสันแดด
เอ่อ
นั่น
สถินสถินเหรอคะ
เจ้ากับเบิ้งนะเขาไปอยู่เจ้ากัน
ค่ะแม่ดาสถิน
เท่าไหร่แล้ว
ขอบคุณนะคะ คุณทองใบ คุณป้า แกอยู่ชลบุรีค่ะ อยู่ชลบุรีค่ะ เที่ยวก่อนแกให้
คุณนี่แหละครับอร่อย
การ ศึกษาและของฝาก และของมาฝาก ยูทูบ ปลา ปลา สอง
รายละเอียดนะคะ เอฟ ซีตรงนี้นะคะเนาะ
หลายช่อง อยู่ค่ะป้าดาค่ะนะคะแล้วก็ยังให้ทุน
เพราะฉะนั้นต้องต้องเข้าไปถามที่ช่องลุงป้านะ จะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะคะเนาะ
ยังให้ทุนเรียนน้องมาต่อยด้วยนะคะเนาะยังให้ทุนเรียนน้องมาต่อยด้วยนะคะเนาะ
คุณจุรารัตน์สวัสดีค่ะคุณสุบันสวัสดีค่ะคุณวิทูลสวัสดีค่ะคุณณรงค์สวัสดีค่ะ
ยังให้ทุนเรียนน้องมาต่อยด้วยค่ะก็ดีใจด้วยนะคะเนาะสาธุสาธุนะคะ
คุณพรพิโชติสวัสดีค่ะคุณชยาสวัสดีนะคะ คุณโชติกาสวัสดีค่ะคุณอนันต์ศาสนานะคะคุณวริศราสวัสดีค่ะคุณบี
ผู้ใหญ่ท่านนี้ช่างใจดีมากๆเลยนะคะเนาะ ช่างใจดีมากๆเลยสงสัยจะมาเป็นครอบครัวนะคะมาทั้งรถตู้เลยนะคะเนาะ
คุณบีที่ผู้ดีย่อมได้รับแต่สิ่งดีๆจ้าขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเจ๊อ้วนเรายังรัก
ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องมาต่อยนะคะเนาะน้องมาต่อยก็ตั้งใจเรียน
รักกันตลอดไปค่ะไม่มีข้อแม้
ใคร
อย่าง
นะคะ
ซื้อวะ
ใดค่ะค่ะขอบคุณนะคะ นี่นะคะคุณจรสุนทรสวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านค่ะแม่แต๋ว เอฟ ซีมาจากไหน
ลพบุรี เวลาก็อ่านผิดไปขออภัยนะคะ
มาจากพัทยาค่ะ
เอฟ ซีลพบุรีเนาะ
คุณนาคาห้าเก้าสวัสดีนะคะคุณ
ศึกษาและขอ ของฝาก
วรีราชสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณอ๋อนะคะสวัสดีค่ะ
ยูทูบหลายช่องค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณสุชัยสวัสดีค่ะคุณเรืองฤทธิ์สวัสดีค่ะคุณเรืองฤทธิ์พี่เล่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สีเชียงเชียงนะคะคนจีนครับสวัสดีค่ะ
แม่ขนูสวัสดีค่ะคุณเรืองฤทธิ์คุณเล่สวัสดีค่ะคุณวิทัศน์
สวัสดีนะคะ
คุณวิทัศน์ปากนะคะรู้สึกปากแบบอยากไปเที่ยวเหรอคะเนาะ
กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะเอฟ
เนาะ ก็คือปากอยาก
ซี ทั้งสี่ร้อยท่านนะคะ
ถ้าความคิดของคุณน่ะมันพิการแล้วนะคะ
ที่เข้ามาแวะเยี่ยมชม ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะฝากด้วยนะคะ
ปากคุณก็อยากพิการมากเลยนะคะ
เอฟซีจ๋านะคะฝากเติมไลค์เติมกำลังใจฝากกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะเนาะเอฟ
คือ ชื่อคุณก็ดีนะนิทัศน์นะคะ แต่ทำไมสมองของคุณน่ะมันพิการ
ซีเนาะ ขนาดอยู่เมืองจีนนะคะ ก็ยังส่งกำลังใจมาที่กกอกเลยนะคะเอฟ
คุณอย่าไปว่านะคะ คืออย่าไปเรียกสิ่งของที่เขานับถือนะคะ
ซีเนาะ ขนาดอยู่เมืองจีนก็ยังส่งกำลัง
คุณลงไปประเทศอินเดียดูนะ
กำลังใจมาถึงลุงป้านะคะอยู่ที่กกอกนะคะ
คุณจะรู้เลย ว่าเขานับถืออะไรนับถืองูนับถือวัวนะคะคนละศาสนานะคะเพราะฉะนั้นนะคะฮินดูนับถือศาสนา
วันนี้แก วันดีแก่น เจ แจมบอกคะ
นับนับถือศาสนาฮินดูนะคะเขานับถืออะไรเพราะฉะนั้นน่ะ
แก่นแจม ให้หัวใจมานะคะ ขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณนะคะ
คุณอย่าปากเสียนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าพิการ
นางรัตนานะคะหัวใจพลังบวกมานะคะคุณลาวคำนะคะ
คือ คือสมองคุณพิการแล้วปากคุณก็ยังพิการ
ฝากด้วยนะคะเอฟ ซี จ๋านะคะฝาก
นะคะเนาะ
ยายแก่ๆ
นะคะคุณจันราสวัสดีนะคะคุณจอร์จ
แม่ดาแฟมิลี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซีทุกๆท่านด้วยนะคะ
แม่นางรัตนาสวัสดีนะคะคุณแสงสุรีสวัสดีค่ะคุณสุจินดา
แล้วก็ฝากช่อง วิวกกอกด้วยนะคะเอฟ ซี ลูกสาวของแม่ดาเองเนาะ
คุณณัฐพรคุณอำนวยคุณโฉมยง
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
คุณเวงคุณไพรไทยสวัสดีค่ะคุณนาตยาขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
แม่แต๋วสุนทรขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ฝากด้วยนะคะโทรสตอรี่นะคะคุณวดินทร์คุณสุจิตราคุณนาภาห้าเก้าคุณสุจิตรา คุณกฤษณาขอบคุณค่ะ เอฟ ซี กำลังจะขึ้นรถเนาะเดี๋ยวเราส่ง เอฟ ซี นะคะคุณเล่สวัสดีนะคะนี่นะคะขอบคุณนะคะคุณไทยไทยลุงป้าเจอหรือยังเจอแล้วค่ะพอดีลุงก็กำลังมาอยู่
อ่ะ ให้หัวใจมานะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณให้หัวใจมานะคะจะ
แต่ก็ได้คุยกับเอฟ ซี แล้วนะคะคุณนาตยาขอบคุณค่ะที่สุดแทนเลย
กะอะไรคะ จะกลับแล้วบอกคะ
นี่มาใหม่ไปพักไปที่พักก่อน
อ๋อพรุ่งนี้มาใหม่ไปที่พักก่อนค่ะค่ะขอให้
ยังพิการ
ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้พักอย่างสบายๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ จ้า ไปจ้าโชคดีนะคะโชคดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ เนาะ
เราก็รอส่งเอฟ
ดีจริงๆนะคะ
ซี นะคะมาไกลเนาะ
อืม
นะคะคุณละไมขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ไปหาที่พักก่อนนะคะ พรุ่งนี้กลับมาใหม่นะคะ เห็นไหมล่ะคะ เอฟ ซี นี้ เอฟ ซี นี่เหนียวแน่นนะคะ รักลุงป้าจริงๆนะคะ
ตีแม่ตรงหน้าตรง
เพราะว่าบุญกุศลที่ลุงป้าทำมานั่นแหละค่ะเนาะ บุญหนุนนำนะคะทำให้ เอฟ ซี
อุ้ยแม่วันนี้แม่จะไปไปเล่นอะไรที่ไหนเนี่ยคืองามแท้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณทองใบนะคะ คุณ ไปนั่งก่อน
ปู่ว่าไงนะปู่ว่าไง
มึนมือเมื่อยมึนเมื่อยปดาอ๋อเขาจะกลับแล้วล่ะค่ะ จะไปพักนะคะ ที่รีสอร์ทนะคะ หรือว่า ไปพักที่ ไปพักที่ไหนยังไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาใหม่เนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ได้ไปพักผ่อนเนาะ
ไม่ให้เป็นไม่ให้เป็น
หันมาทางนี้นะคะหันมาทางนี้
น้องมา นี่ครับเจ้าภาพเราครับฉลองหกหมื่นครับ นี่ครับของแท้
จริงเหรอคะ
โอ้ย รับไปแล้ว
กราบขอบคุณนะคะทั้งสามร้อยแปดสิบเก้าท่านนะคะคุณวิภาวี
โอ้ก็ไม่ขึ้นเช้า
คุณวิภาวีนะคะ
แม่มาต่อยมารำด้วยได้ไหมไม่ขออะไรเยอะน้ำคน
ขวัญนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
อ่าหันมาทางนี้นะคะ หันมาทางนี้รำเสร็จหรือยังเนาะนะคะ หรือว่าจะรำอีกรอบนะคะ โอ้ สามรอบแล้วบอกโอ้โหรำสามรอบแล้วนะคะ เอฟ ซี หันมาดูกันนะคะ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะคิดว่ารำเสร็จแล้วนะคะยังเนาะ สามรอบแล้วนะคะ เอฟ ซี อันนี้คือรอบที่สามนะคะงั้นเราก็มารับชมรับฟัง รำกันนะคะ เอฟ ซี เนาะชุดเขียวเหนียวซับนะคะ นี่ดูบรรยากาศหน้าบ้านลุงแล้วก็หันมาดูลำลำกันทางนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
เปลี่ยนบรรยากาศนะคะเอฟ ซี
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา
ถอยออกอีกนิดนะคะเนาะ
ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล